สวัสดีครับ พบกับผมฤทธิ์จาก P1 กระบี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีสินค้าจะมานำเสนอนะครับ สินค้าตัวนี้จะเป็น เครื่องเล่น Android ตรงรุ่นนะครับ สำหรับ Toyota Camry ปี 2006 ถึง 2012 นะครับ ขนาดหน้าจอก็จะมีขนาด 10 นิ้วนะครับ มาพร้อมหน้ากากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่อง A นะครับสเปคของมันก็จะเป็น Android 9.0 นะครับ RAM 2 ROM 32 นะครับ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกก็จะเป็น ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ พร้อมกับปลั๊กสายต่อเสาตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟในตัวรถนะครับ เสียบปลั๊กได้เลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ปลั๊กกล้องถอยหลังนะครับปลั๊กเสียบกล้องถอยหลัง มาพร้อมกับ เสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ และในชิ้นถัดไป จะเป็นปลั๊กเสียบ USB นะครับ แถมมาให้2ชุดนะครับ ชุดแรกก็จะเป็น ชุดที่ไว้เสียบกล้องบันทึกหน้านะครับ กล้องบันทึกหน้าตรงรุ่นนะครับ และในชิ้นต่อไปก็จะเป็น ชุดสาย AV นะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นชุดสาย AV นะครับ และในชิ้นต่อไปก็จะเป็น เสารับสัญญาณ GPS นะครับ ไว้บอกตำแหน่งรถและก็วัดความเร็วด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ก็มี มาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้า ติดต่อเข้ามาได้ที่ 081-978-5122 หรือรับชมสินค้าได้ที่ www.carpromarket.com นะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นสินค้าตัวไหน สามารถกดติดตามรอชมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ